TOT IPTV บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ TOT เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ PC รวมช่องรายการชั้นนำกว่า 140 ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง 72 ชั่วโมง สะดวกด้วย 3 ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง 150 บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย 02 500 1111
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thai-Angler .tv ทีวีของนักตกปลาไทยนะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งของดร.Reel
ครับ
วันนี้ก็ยังอยู่ที่ Daiwa Part Center วันนี้ช่างวิทย์เราจะเอารอกอะไรมาคุยกัน
สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอแนะนำรอกDaiwa รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้อาจจะดูคุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่ว่าจริงๆแล้ว
Body คุ้นตา
มันก็เป็นรอกที่เฉพาะงานอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
นะครับสำหรับเราเห็นกันที่จะ
สีสันหวานแหวว
ใช่สีชมพูนะครับ
ชื่อรุ่นว่า
โคกะครับ
โคกะ100
ครับโคกะ100
โคกะ100
จริงๆแล้วที่เราเห็นเนี่ยรอกตัวเนี้ยนะครับ เราเห็นเป็นทรงหยดน้ำหรืออะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันเป็นรอกที่สำหรับเป็น jigging เป็นแนว jigging เป็นแนว light jigging เลย
อ๋อไอปุ่มนี้ไม่ใช่ปุ่มปรับ ไม่ใช่ปุ่มปรับแม่เหล็ก
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ เป็นปุ่มที่สำหรับไว้เปิดฝา
อ๋อปุ่มล็อกฝา
เป็นปุ่มล็อกฝา
อ๋อเพราะฉะนั้นรอกตัวนี้ไม่มีตัวปรับหน่วงแม่เหล็ก
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
จึงไม่เหมาะกับการเหวี่ยง
ใช่ครับ จริงๆมันเอาไว้สำหรับดีไซน์สำหรับ jigging เป็นพวก jigging เล็กๆ เป็น light jigging ของญี่ปุ่นเลย
อย่างนี้ก็เป็นรอกทางจิกเลยโดยตรงเลย
ใช่ใช่เป็นรอกทาง jig โดยตรงเลยครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยในญี่ปุ่นก็จะมี แยกประเภทกันเยอะมากพี่บิ๊กก็รู้อยู่ว่ามันจะมีแนวที่เป็นแบบ jigging
Jig งานใหญ่
งานใหญ่งานเล็ก
jig งานเล็ก jig น้ำตื้น
ใช่ jig
jig ชายฝั่ง micro jig
ใช่โอ้มันจะแยกเขาจะแยกย่อยออกไปเยอะมาก
ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ในกลุ่มไหน
ตัวนี้จะเป็นกลุ่มแนวก็คือ jig น้ำตื้น
สาย PE 0.8
ใช่ครับ
คือตอนนี้สเปคเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเขาบอกว่าสาย PE 0.8
ใช่ครับนี่นะครับ 0.8
ถึง
นะครับ
1.5
ใช่ครับ 1.8 ถึง 1.5
โอ้เราจุไม่น้อยนะเนี่ยวิทย์
ใช่ครับ เราเห็น spool ตื้นๆเนี่ยอย่าง 0.8 เนี่ยนะครับก็จุถึง 250 เมตรเลยนะครับPE 1เนี่ยได้ 200 เมตร และ 1.5 เนี่ยได้ถึง 120 เมตร
โอ้โหนี่ก็
ครับ
เป็นรอก jig จริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเป็นรอก jig ที่สำหรับ
งาน jig เบาๆ
เป็นงาน jig งานพวก jig ปลาไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เรามาดูสเปคนะครับ สเปคก็จะเป็นรอบ 5.8 ต่อ 1 นะครับ ตัวเกียร์ ratio นะครับ
5.8 ต่อ 1 กำลังดี
ใช่ครับ แล้วก็น้ำหนักเบรกก็คือ 4 กิโลครับ น้ำหนักตัวรอกเองก็ 170 กรัม
เบามากๆ
ครับ ไม่หนักเลยครับ แล้วก็ลูกปืนก็จะเป็นลูกปืน 6+1
6+1
ครับ
คืออย่างนี้ไอ้เจ้ารอกตัวนี้เนี่ยโคกะ
ครับ
ก็ช่างวิทย์บอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันใช้งาน jig พวกเขาเรียกอะไรปลาดาบ
ใช่ครับ ที่เราเรียกกันจะเป็นเหมือนปลาดาบ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกทาจิอุโอะ
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือปลาดาบ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีไอ้กระพงแดงหัวนกๆซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกมาได
อ่าเรียกกัน ใช่ครับ
ก็จะใช้ไอ้ตัวเหยื่อที่เป็นอินจิกุหรือว่าตัวคล้ายๆหัวปลาหมึก
อ่า หัวปลาหมึก
เคาะกับหน้าดินมาเรื่อยๆซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็น
ใช่ใช่ครับ
jig ที่ทำงานลงไปถึงหน้าดินนั่นแหละ
ครับ
มันถึงจุสายได้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
เพราะว่าน้ำในญี่ปุ่นเนี่ยหลุดออกจากฝั่งไปนิดเดียว100 เมตรนะ
ครับ เป็น100 เมตรเลย
หลุดออกจากฝั่งไป2 กิโลเนี่ยน้ำลึกเป็น 100 เมตรนะครับที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จึงจุสายได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับสำหรับบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดจะมาใช้เนี่ยผมว่าก็จะ jig แนวอ่าวไทยที่น้ำอยู่ประมาณ 20-30 เมตร ถึง 50 เมตร ผมว่าก็ยังใช้ได้อยู่
เหมือนกับอย่างไตบีที่เราไปที่ชะอำโอเคไหม
ใช่ใช่พวกนั้นได้เลยครับ น้ำแค่อยู่ประมาณ 20 กว่าเมตร
ถูกงานเลย
ใช่
ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาอะไรเพราะว่าดูระยะระเยอะ
อ่า ใช่ครับ
ใช้ได้
ช่วงแขนก็จะยาวอยู่ครับ ประมาณตัวนี้ที่ผมดูก็ประมาณ100 มิล ประมาณ100 มิลครับ ก็จะใช้ได้ครับ เพราะว่าวันนั้นอย่างที่ผมไปลองดูพวกก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย
รูปลักษณ์ภายนอก
ครับ
ความโดดเด่นของเขานี่ผมยกให้เรื่องสีสัน
อ่าใช่ครับ
หวานแหววมาก
ใช่ก็จะเป็นแนวที่เป็นสีชมพูอ่า
คือคำว่าโคกะเนี่ยมันแปลว่าเขี้ยวแดง
ครับ
เอ้ยหรือว่าตกแดงเขี้ยว ใช่มันแปลว่าเขี้ยวแดงนะครับคำว่าโคกะเนี่ยแล้วสีชมพูก็เลยแหมโดดเด่นขึ้นมาทีเดียวเพราะฉะนั้นอย่าได้ช้ากันนั้นเลย
<laughs> ครับ ครับ ใช่ ครับ
ผมก็อยากรู้ภายในแล้วว่ารอก jigging ที่เป็น jigging งานเบาเนี่ยของเขานี่แข็งแรงประมาณไหนช่างวิทย์
อ่ะได้ได้เดี๋ยวผมมาลองดู
ชำแหละ เอาสีเอามือขวาหรือมือซ้าย
ขวาครับขวาครับ
หมุนขวาอ่างนะตัวนี้ผมเก็บกล่องไว้
ครับ ขวาครับ ก็เบื้องต้นอย่างที่บอกนะครับ เรา ถอด ปุ่มตัวนี้ ก็จะใช้ มือหมุนง่ายๆครับ
โอ้
ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยครับเพราะว่าเขาใช้สำหรับให้เปิดง่ายอยู่แล้ว บิดลง ขยับนิดนึงนะครับแล้วก็ถอดมา ปกติเราจะตรงนี้จะเป็น
เราจะเจอชุดแม่เหล็กแล้ว
ใช่ชุดแม่เหล็กแต่ตัวนี้จะไม่มี ครับตัวนี้จะไม่มี ครับแล้วก็ชุดที่เป็น
จะมีถ้วย
ถ้วย ก็จะไม่มีนะครับ
หน่วงแม่เหล็ก
ใช่ครับ
ก็หายไป
ใช่ครับเราจะให้ดู ครับโอเคก็เนี่ยฮะคือมันเป็นรอกที่เป็นรอกจิก โอเค
ดูที่ตัว spool นี้หน่อยนะครับ ตัว spool ก็จะ มีความลึกพอสมควรนะฮะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าจุสาย 0.8 ได้ถึง 250 เมตร นะแล้วก็อย่างสเปคที่เขาเขียนมาข้างกล่องตรงนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่า เหมาะสมที่จะใช้กับสาย PE แน่ๆนะครับ
ครับ ก็คือเขาระบุมาแค่นี้เพราะว่ามันเป็นงานเบาอะครับงานเล็กๆแล้ว ก็เลยไม่จำเป็นต้อง
ไปดุดัน
ใช่สปูล
อะไรมากมายเพราะว่าน้ำหนักเบรกเนี่ยเขาบอก4
ลึกมาก
กิโลก็พอเล่นแล้วแต่เกมแบบนี้
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมไม่กวนให้ช่างวิทย์ประกอบถอดแยกออกแยกชิ้นส่วนกัน
ได้ครับ
ตอนนี้ก็เป็นชิ้นๆแล้ว
ครับ เนี่ยเรามาดูแล้วนี่มาดูเฮียบิ๊กมาดูนี่เดี๋ยวนะครับตัวนี้เนี่ย เขาจะเป็นระบบ เบรกที่เป็น
multi-disc
มัลติส3แผ่นเหมือนกับของเดิมแต่ เขาจะเปลี่ยนตัววัสดุผ้าเบรก
เป็นไฟเบอร์
ใช่
เป็นการถักทอ
ใช่ครับเป็น
เป็น
ผืนผ้า
คาร์บอนเป็นกราไฟต์ไฟเบอร์
ครับ ใช่ครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เป็นพวกผืนผ้านะครับเปลี่ยนวัสดุตัวผ้าเบรกไป ทำให้เบรกน่าจะดีขึ้น
จะเนียน
จะเนียนและส่วนเฟือง
ทองเหลืองครับ
ใช่ครับเป็นตัวทองเหลืองเพราะตัวนี้เป็นงานทะเล
อันนี้เป็นงาน brass alloy
เป็นงานทะเลนะครับเป็นงานที่เป็น salt water ส่วน ลูกปืนที่ผมเห็นก็จะเป็นสีดำ
ลูกปืนคอตัวนี้คือน่าจะ CRBB
ๆครับใช่ครับตัวนี้จะเป็นสี RBB
นะ
ครับ
สีดำๆเพราะว่าตัวนี้ก็คือ ลดอัตราการผุกร่อน แต่ทั้งหลายทั้งปวงย้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นลูกปืนผ่านงานทะเลมาอย่างไรก็ต้องดูแล แล้วตัวนี้เนี่ยมีตั้ง6ลูกปืนบวก 1
ครับใช่ครับผมลูกปืนบก
ผ่านงานทะเลอย่านิ่งนอนใจต่อให้เป็นลูกปืนอะไรก็ตาม คุณต้องดูแลหลังงานทุกครั้ง
ครับ
ผมดูจาก ลักษณะของอะไหล่ที่มีตรงนี้ก็ยังชื่นชมในความเป็น Daiwa ที่เน้นความเรียบง่าย
เรียบง่ายใช่ครับ
แล้วทุกอันเป็นเหตุเป็นผลหมดนะครับ คือไม่มีอันไหนเกินโดยที่ขาดไปเสียก็ได้ไม่มี
ครับ
นะครับ Daiwa นี้เขาจะดีไซน์ภายในออกมาทุกชิ้นสอดคล้องกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด เฟืองเกี่ยสายที่จะเป็นสะพานมาจากตัวแกนมือหมุนนะครับ ชุดนี้สอดรับกันดี
ครับ
อันนี้ช่างวิทย์นิดนึง ไม่มีความจำเป็นต้องแกะถ้าเรา maintenance ด้วยตัวเองถูกไหม
ครับก็เบื้องต้นก็เอาแค่นี้ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วครับก็หยอดน้ำมันส่วนลูกปืนเราก็หยอดน้ำมันได้ชุดเฟืองก็ใช้จระบี
ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่อยู่ใต้เป็นเฟืองสะพานตัวหนอนตัวนี้
อ่า ใช่ครับ
อันนี้ใช้จระบีหรือน้ำมัน
ใช้ จระบีครับถ้าตัวนี้เป็นงานทะเลเป็น saltwater เนี่ยผมว่าเป็นจระบีดีกว่า
แตะพู่กันนิดเดียว
ครับเป็นแตะผูกันแล้วก็
แตะพู่กันแล้วก็ป้ายป้ายป้าย
ใช่ครับหรือว่าถ้าเป็นแบบที่เป็นมีที่เป็นของ Daiwa ที่เขามีที่เป็นสเปรย์ก็ใช้เป็นสเปรย์ก็ได้ที่เป็น grease ที่เป็นสเปรย์ก็จะง่าย
กรีสเปรย์ อันนั้นใช้งานง่ายเลย
ใช่ครับ ใช่จะง่ายใช้งานง่ายเลย ส่วนลูกปืนแล้วก็เหมือนเดิมครับใช้น้ำมัน
น้ำมันครับ
ครับน้ำมันดีกว่าแล้วก็ฟันเฟืองเราก็ใช้ จระบี ครับ อันนี้ก็
เฟืองทองเหลืองก็ดูแลง่ายครับ ไม่มีอะไรก็ป้ายจาระบีนิดหน่อยอย่างที่บอกพู่กันแต้มจาระบีนิดเดียว
ครับไม่มีอะไร ครับ
เพราะนี่ขอให้ดูนิดนึง คือของโรงงานมาเนี่ยไม่มีจาระบีเฉบเปิบเลยนะ
ครับเขาใช้ทาเฉพาะจุดครับเขาเฉพาะความจำเป็นอย่างทาที่เป็นตามซี่ฟันเฟืองนะครับจุดที่ต้องเสียดสีที่เป็นอย่างเงี้ยฮะจุดที่เป็นตัว
ตัวสปริง
ตัวตรงจุดที่เป็นที่ต้องมีแรงเสียดสีอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะทาไว้นะครับแต่เขาจะไม่เยอะไม่จำเป็นต้องเยอะมากแต่ว่ามี ทาไว้เพื่อลดแรงเสียดทานลดการสึกหรอ
คือ บอกเพื่อนๆนิดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าสารหล่อลื่นเยอะแปลว่าดี
ครับไม่ดีครับบางที
สารหล่อลื่นเนี่ยบางทีมันก็ดึงรอกเราให้หนืด
ครับ ใช่ครับ
แล้วที่ร้ายไปกว่านั้นสารหล่อลื่นอมฝุ่น
ครับ
ยิ่งไปวางโดนฝุ่นโดนทราย โอ้โห ช่างวิทย์เอ้ยเหมือนเอากากเพชรลงไปบดวาวอ่ะ
ใช่
มันจะอาการอย่างนั้นเลยคือมันจะกิน
ครับ
ปัญหาสร้างปัญหาในการสึกกร่อนของรอกเราเนี่ยเยอะ
ใช่ครับมีให้พอดีครับไม่เยอะเกินไป
ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปแต้มอยู่ในจุดที่พอดี จำไว้ว่ายังไงก็ตาม การป้ายจระบีแค่ปลายพู่กันแตะแตะแตะให้พื้นผิวเนี่ยมันเคลือบโดยจระบีนั้น หรือว่าการหยอดน้ำมันเนี่ยไม่ใช่หยอดจนโอ้โหเยิ้มออกมา
ครับ หยอดตัวจนเยิ้ม
ไม่ใช่ หยอดนิดๆให้มันชุ่มเลี้ยงตัวเองให้รอบ
ใช่ครับ ครับ
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมให้ช่างวิทย์ประกอบโคกะกลับเข้าไป แล้วเดี๋ยวเรามาดู ว่าโคกะนี้มีรายละเอียดยังไงต่อไป
ครับ
การผ่ารอกโคกะ 100 ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้น
ครับ
จากเป็นชิ้นก็กลับมาเป็นตัว เท่าที่ดูเครื่องใน ทั้งหมดก็รู้สึกได้ว่าเป็นรอกที่ดูแลง่าย
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับ เป็นไปตามแบบฉบับของ Daiwa อย่างแท้จริงนะครับ
ว่า
วิทย์ดูแล้วเป็นยังไง ถ้าจะไปใช้กับงานจิก ผมว่าผ่าน
ผ่านครับเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวได้เราจะได้ไปทำการทดสอบตัวนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบ
ก็ ดูในพื้นที่งานจริง
ครับใช่ครับไปลองดู
โดยช่างวิทย์
ครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไง
คิดว่าจะจุสายขนาดไหน
ก็ตามสเปคครับที่1.5เดี๋ยวจะลองอาจจะลองสัก1และ 1.5 เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะลองดู
1 ด้วย 1.5 ด้วย
ครับ เพราะว่า ผมจะตามในสเปคแล้วก็ลองอัดปลาจริงใช้งานจริงเลยว่ามันใช้บ้านเราได้ไหมเพราะบางคนที่หลายๆคนเขาดูว่ามันเล็กไปมันจุสายน้อยไปอันนี้เดี๋ยวเราลองกันดู
คืออย่างนี้ผมบอกเลยว่าไอ้รอกตัวนี้เนี่ยสนนราคาเนี่ยมันถูกกว่าพิกซี่
ครับ
คือถ้าเรามองไปว่า ซื้อพิกซี่เพื่อที่จะมาใช้งานนี้ ผมว่ามันก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าพิกซี่เนี่ยไม่ใช่รอกทนน้ำเค็ม แต่ถ้าเรากำลังมองหารอก jigging ขนาดกระทัดรัด เพื่อไป ประกบอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นคันของ Storm Elito
ครับ
นะ มันจะมีรุ่นด้ามแดง
ตัว
หรือว่าด้ามเขียวหรือด้ามน้ำเงินเนี่ย
ใช่
มันจะเข้ากับกลุ่มพวกนี้
ใช่
แล้วก็คิดว่าจะไปกันอย่างได้สวยงามพอดิบพอดี สำหรับวันนี้นะครับ จะซื้อรอก Daiwa อย่าลืมนะครับ สังเกตสติกเกอร์ข้างกล่อง มีเขียนคำว่าจัดจำหน่ายโดย rapala นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มุมดร.ริวก็ต้องขอขอบคุณทาง rapala นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆสปอนเซอร์ใจดีที่ให้การดูแลเรา thaiangler.tv เสมอมานะครับ สำหรับวันนี้ผมกับดร.ริวนะครับ
ครับ
ก็จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ติดตามเราต่อไปนะครับว่าดร.ริวในตอนหน้าเราจะมีอะไรมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ